ช่วงนี้นักตกปลาไม่ค่อยมีเวลาไปตกปลาได้พี่น้องต้องขาบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่แบบว่านักตกปลาคือไม่เห็นไปตกปลาว่าถามหาอีกเนาะ แต่ผมพอดีช่วงนี้ก็เตรียมตัวสิกลับบ้านครับทุกคน ก็ต้องเข้าใจต้องกราบขอโทษหลายๆครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบครับผม วันนี้นักตกปลามีมีเสนอเมนูหอยครับผม คนมักหอยพี่น้องเอ้ยระบบเสียงอาจสิ ก้องกังวานคือเก่าครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆครับผมนะ ผมก็หิวเข่าเพราะเพราะแห้งพี่น้องเป็นเมนูหอยหวานครับผมผมราดด้วย อ่า ไอเขาเอื้อนอีกว่าน้ำจิ้มก็บ่แม่นครับเป็นน้ำแบบส้มตำครับผมที่ใส่น้ำปลาร้าใส่บักกอกครับผมผมชอบแบบนี้เนาะ แล้วก็มีข้าวปุ้นครับผมข้าวปุ้นหรือว่าขนมเส้นครับผม นี่ ผมใส่ถ้วยมาแล้วผมเนี่ย ผมสิเอามากินแบบว่ากันเผ็ดนะผมชอบกินเผ็ดเนาะครับเนาะ ช่วงนี้นักตกปลาไม่ค่อยมีเวลาไปตกปลาได้พี่น้องต้องขาบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่แบบว่านักตกปลาคือไม่เห็นไปตกปลาว่าถามหาอีกเนาะ แต่ผมพอดีช่วงนี้ก็เตรียมตัวสิกลับบ้านครับทุกคน ก็ต้องเข้าใจต้องกราบขอโทษหลายๆครับผม ต้องหลังปีใหม่ครับต้องกลับไปตกปลาคือเก่าแล้วครับ มาครับพี่น้องหิวข้าว ผักก็มีแตงกวา ต้นหอมครับผมถั่ว ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับนะ อันนี้เป็นหอยหวานครับผมซึ่งผมเพิ่งไปซื้อมาครับผมหอยหวานแบบสดมากนะ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องหอยหวานเลยนี่ครับผมมันเป็นหอยขมเนี่ยนี่ แซบมากครับ ก็ฝาก ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนักตกปลาด้วยครับผม นักตกปลาต้องกลับไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆพี่ๆแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับอาทิตย์ซ่าหรือเร็วก็ บอกได้แต่ไปกลับแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวขอกราบขอบคุณกำลังใจหลายๆครับผมที่มีให้ช่องน้อยๆของนักตกปลา มาครับบ่เว้าหลายแตงกวาผักกาดขาวมีขนมจีนมาแทรก เสียงระบบเสียงคุณนะ ปานกินในห้องน้ำพี่น้องเอ้ยในแท้มาแม่นนะครับก็กินอยู่ในห้องนี่แหละครับแต่อีกห้องหนึ่งนะครับ มีมีหางปลาหมึกผมย่างกินโตแล้วนี่มาหางมากินน้ำ มาครับพี่น้อง มากินน้ำกันครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปคือเก่าครับพี่น้อง เริ่มจังใดก่อนดีวะมาครับผม อันนี้จริงผมมาสิว่าเอาไม้มาจิ้มนะ เป็นหอยหวานนะผมราดด้วยน้ำน้ำจิ้มส้มตำเป็นแบบน้ำแบบส้มตำ เบิดเท่านั้น คลิปนี้ก็มีเสียงหมอลำสอดแทรกคือเก่า อืม อืม แซบมากครับ อืม ตัวหายไปใส่เหลือแต่หาง ขนมจีนแก้เผ็ดครับพี่น้อง อืม มาจริงหลายครับ ผมไม่รู้ว่าผีหอยหวานกินได้บ่ครับ เดี๋ยวผมกิน เดี๋ยวบางคนกินผิดนะครับผิดสบู่นะครับเนี่ย หอยหวาน ฝากเตือนเพื่อนๆผู้หญิงครับ บางคนผิดสบู่เสยครับ โอ้แซ่บพี่น้องเลยเบิ่ง วุบวุบแซ่บเลยครับ ในประกอบ ขนมจีนแก้เผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม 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 หางปลาหมึกย่าง อืม ครับมือ อืม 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 ขนมจีนมาแก้เผ็ดมือ อืม แซบมากครับผม อืม อืม เบิดเท่านั้นครับพี่น้องเอ้ย อืม เสียงรถก็หลายครับ อืม เบิดเท่านั้น อืม สุดยอดพี่น้องเลย นี่มึง <coughs> ข้าวปุ้นจิ้มน้ำจิ้ม มือย่อยน้ำยาง แซ่บครับหอยหวาน แต่ว่าไก่เตือนท่าน ซุ้มเอ่อพวก คุณผู้หญิง ราศีพิศบูรณ์ อืมเสียงหมอลำสอดเสียบไม่รู้สิโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ คุณนะ หมอลำมาจากทางสุรินทร์พี่น้องเลย แซบมากครับผม คลิปนี้นักตกปลากันดิ ขอตัวลาไป ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้เลยครับผม แซบมากครับผม อืม อืม เอาปืนติดมือหน่อยยาวๆ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ นักตกปลาเนี่ยเด้อครับผม นี่ขอตัวลาไปก่อน